เบรกรั่วนะครับ เบรกรั่วส่วนมาก ก็ คือรถนะครับ 10-20 ปีไม่รั่วนะครับ ถ้าเรา ใช้น้ำมันเบรกเบอร์เดียวยี่ห้อเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้รถชอบรั่วเพราะอะไรครับ เพราะว่าฝานะครับ ฝาปิดน้ำมันเบรกครับ คือใช้ .4 แต่ฝาปิดน้ำมันเบรกเขียนว่า3ก็ได้4ก็ได้ ลูกค้าก็เห็นว่า.4มันแพงนะครับกระป๋อง200-300บางทีก็300-400ก็เลยซื้อกับ.3แค่100 กว่าบาทมาเติมก็รั่วนะครับบางคนเติมแค่กระปุกก็จะรั่วน้อย บางคนเติมกระปุกแล้วไล่4ล้อรั่ว5ที่เลยนะครับถ้าไล่ นี่นะครับฝา มันนะ เนี่ย.3ก็ได้.4ก็ได้นี่.3หรือ4นะครับนี่ เนี่ย.3 .3หรือ.4ไม่ใช่นะครับ คือรถจากบริษัทเขาเติม.4มา แต่ฝาดันเขียนว่า.3หรือ.4ลูกค้าก็เห็นว่า.3 .4มันแพง.3ก็เลยซื้อ.3มาเติมก็รั่วนะครับ ถ้าเติมน้อยก็รั่วแค่คอนะครับ รั่วแค่คอแต่บางคนเติมแล้วก็ไล่4ล้อก็รั่ว5ที่เลยนะครับ นี่ครับปัญหาแบบ แก้จนปวดหัวแล้วครับ ที่อู่ที่ศูนย์เขาก็ไม่รู้ครับเขาก็เติม เขาก็คิดว่าเรื่องอะไรจะไปซื้อ.4ให้มันเปลืองเนาะในเมื่อเขียน.3ก็ได้เนี่ย เบรกรั่วมาโอ้โหเป็นงานที่แสนน่าเบื่อครับ น่าเบื่อจริงๆครับ บริษัทก็ไม่รู้ศูนย์ก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวนี้บิ๊กไบค์ก็ไป.5 .6 .7 .8อะไรไปนู่นเลยครับเป็นพันองศานะครับเป็นพันสองพันองศาไปแล้วจุดเดือดครับ แล้วก็เวลาซ่อมก็อย่าไปใช้ครีมล็อกบีบนะครับ ไอ้ท่อพวกนี้มันจะหลายปีมันจะแตกซึมได้ส่วนมากจะเอาครีมล็อกบีบ หรือบางคนจะใช้ อันนี้ผมขี้เกียจนะครับ ใช้ถุงพลาสติกครับ เอาหนังยางมัด หรือบางคนใช้มีจุกอุดยางก็มีนะครับมีขายเหมือนกันจุกอุดยาง อย่าไปใช้ครีมล็อกบีบนะครับ แต่เวลาใส่ประกอบเสร็จแล้วก็คลายไล่ครับ คลายตัวไล่ลม คลายตัวไล่ลมนะ คลายตัวไล่ลมเปิดไว้ก่อนนะเปิดให้สุดเลยครับเอาออกมาเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็ เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ขันเข้าไปน้ำมันมันจะไหล ไล่จากสูงลงต่ำนะครับ มันจะง่ายครับ เราแทบไม่ต้องไล่เลยครับ แล้วก็จะปล่อยให้มันไหลไหลไหล ไหลหยด ติ้ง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 ไหมเลยครับ จนคิดว่าไม่มีฟองแล้วครับ เราก็ปิดแล้วถึงย้ำย้ำเบรกแล้วไล่ ก็จะดีกว่าที่เราไล่เองนะครับ จะดีกว่ามาก ให้ ธรรมชาติอันเก่าไล่ดันน้ำมันมาเอง ก็จะง่ายครับ นี่ครับสมัยนี้เบรกรั่วโดยไม่ทราบสาเหตุครับ บางคันก็รั่ว5ที่เลยครับ ตั้งแต่เติมกระปุกคลัตช์แล้วไปไล่4ล้อรั่ว5ที่เลยครับ โอ้โห เบื่อครับปัญหาไงครับ เบื่อมากๆ แล้วก็ยังมีปัญหาอีกมากมายครับที่แบบ คือเขาไม่เข้าใจนะครับว่า อะไรเติมยี่ห้อนี้เติมได้ไม่ได้เขาไม่เคยลองครับอย่างว่าเขาก็คิดว่า ถ้ายี่ห้อนี้ดีน้ำมันทุก น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมัน power ยี่ห้อนี้ ก็ต้องใช้ได้ทุกยี่ห้อ มันจะเป็นบางรุ่นครับ บางรุ่นใช้ได้แต่ น้ำมันเบรกนะครับ บางรุ่นใช้ได้แต่น้ำมันเครื่อง บางรุ่นใช้ได้แต่น้ำมันเกียร์ครับ บางยี่ห้อ มันจะเป็นบางยี่ห้อยี่ห้อนะครับ ก็ประสบการณ์เขาถึงจะสอนเราได้ แต่ว่า มันก็ต้องเป็นร้านเฉพาะเขาถึงรู้ก็เหมือนร้านซ่อมแอร์นะครับ ซ่อมแอร์โดยเฉพาะเขาก็จะซ่อมแต่แอร์เขาก็จะรู้ว่ายี่ห้อนี้ดีไม่ดี บางอู่ซ่อมได้ทุกอย่างเลยไม่รู้เลยครับว่ายี่ห้ออะไรดีไม่ดีครับ แอร์ก็ยี่ห้อ น้ำมันเบรกก็ ต้องยี่ห้อนี้ น้ำมันเกียร์ยี่ห้อนี้ น้ำมัน limited ต้องยี่ห้อนี้ มันประสบการณ์ของลูกค้าล้วนๆนะครับ เติมโดยไม่รู้ก็อย่างเงี้ยครับ งานงอก